สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ เวลาประมาณเกือบเที่ยงวันนะครับ ฝนตกนะครับ ตกปล่อยๆ เดี๋ยวผมจะ ไป น้ำตกกองแก้วนะครับ ไปแบบทั้งฝนอย่างนี้แหละ ดีครับ จะได้เจอบรรยากาศแปลกๆใหม่ๆ บรรยากาศฝนตก อันนี้เป็นสะพานแขวนนะครับ ไปเลยแล้วกัน สะพานแขวน ทางเข้านะครับ สะพานแขวนข้ามลำห้วยลำตะคองนะครับ นี่ น้ำไหลจากด้านบนนี้ แล้วก็ไหลลงไปนี่ครับ โอ้ฝนตก ผมมีเสื้อกันฝนอยู่แต่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ปึ๊ดปึ๊ดโอเคเดี๋ยว โอเคข้ามมา แล้วนะครับ ถ้าเราไปด้านซ้ายเนี่ย อีกประมาณ1 กิโลนะครับมันจะเป็นเส้นทางเดินสำรวจป่า ก็จะอ้อมไป สะพานแขวนทางออกครับแต่ผมไม่ไปนะวันนี้ ผมจะไปทางแค่ เลาะลำห้วยลำตะคองเนี่ย เดินไปน้ำตกกองแก้วเดินจากตรงนี้ไปอีกประมาณ สัก100-150 เมตรนี่แหละครับ ไปแบบทางใกล้ๆแล้วกัน นี่ เส้นทาง ฝน ปล่อยๆ นี่นะครับ ลำห้วยลำตะคอง ตัวอะไรจิ้งเหลน ทางเดินง่ายครับเป็นทางปูน รอยเจ้าหน้าที่เข้ามา ตัดหญ้าถางหญ้าข้างทางให้ด้วยนี่เจอเห็ดด้วยนะครับ สวยงามครับไม่รู้เห็ดอะไร สีน้ำตาล ขึ้นกับตอไม้ทั้งตอเลยสวยงาม ช่วงนี้ เห็ดน่าจะเยอะนะครับเพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันเลย เนี่ย โอเคไปกันต่อครับ ชุ่มชื้นมากครับชุ่มฉ่ำนี่เห็ดอีกแล้ว ทั้งตอเลยนะ ชุ่มฉ่ำนี่ก็เห็ดอีกนู่นอีกนะครับ ไปกันต่อครับ ฝนยังไม่หนักมากผมก็ยังไม่ใส่เสื้อกันฝนนะ ช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยบรรยากาศดีมากครับ ผมชอบมากเลย ต้นไม้เขียวได้เห็นอะไรแปลกๆ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วนะครับตอนนี้ ไม่รู้ในกล้องได้ยินหรือเปล่านะ นี่เจอเขาเรียกอะไรนะอันนี้ เขียวๆอะไรนะ ไลเคนหรือมอสนะ เนี่ยสวยงามมากนะ อันนี้ใบเฟิร์นนะครับ นี่ ไปกันต่อครับ เสียงน้ำดังมากแรงมาก เจอต้นไม้ใหญ่ด้วย ชื่อต้น ยางเสียนนะครับนี่เป็นไม้ตระกูลยางลำต้นสูง ในป่าดงดิบครับ ต้นใหญ่มาก เสียงน้ำ ไหล ดังมากครับ ผมเดินมาถึงสะพานแขวน ทางกลับแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวผมจะเลาะ ไปทางด้านซ้ายเนี่ยของสะพานแขวน เพื่อไปน้ำตกกองแก้วนะครับ เป็นน้ำตกขนาดเล็ก ที่อยู่หลังที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ ลุ้นนะครับว่าผมจะเจอทากหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่า พื้นมันเปียกแล้วก็ฝนตก น่าจะมีทาก ว้าวต้นไม้ใหญ่อีกแล้วครับ ใหญ่มาก ทางเดินก็จะเป็นรากไม้นะครับ กับทางดิน ต้องเดินอย่างระมัดระวังนะครับ โอ้โหน้ำ ไหลแรงมากเลย นี่ ฝนตกน้ำไหลแรงห้ามลงเล่นน้ำนะครับมีป้ายเตือนอยู่ ห้ามลงเล่นน้ำโดยเด็ดขาดนะครับ อันตรายมากครับ น้ำไหลแรงมากครับดูสิ โอ้โหอย่างแรง แรงมากครับ น้ำตกกองแก้ว เดี๋ยวผมอ้อมไปอีกด้านหนึ่ง มันจะมีทางลงแต่ไม่รู้ว่าจะลงได้หรือเปล่านะเพราะว่า น้ำมันเยอะถ้าน้ำเยอะก็ ไม่ลงนะครับอันตราย โอ้โหบรรยากาศดีมากครับทางเดินสวย สวยงาม ดูสิ ถึงมันจะอุ้ยเฉอะแฉะ แต่ก็เป็นธรรมชาติครับ สวยงามโอ้ลงไม่ได้ครับ น้ำขึ้นเยอะเลย ลงไม่ได้นะ แต่เดี๋ยวผมขอลงสักนิดนึง ลงไปแค่ตรงต้นไม้นี่นะครับ ชึบ ว้าว โอเค นี่ถึงแล้ว น้ำขึ้นเยอะเลยนะครับ ตอนนั้นผมมารอบก่อนยังไม่ท่วมถึงก้อนหินตรงนั้นเลยนี่มันขึ้นมาแล้วเนี่ย ฝนตกเยอะน้ำเลย มาเยอะครับ เดี๋ยวขอลงไปอีกสักนิดนึงแล้วกันนะ ระวังระวัง ชึบว้าว ห้ามลงเล่นน้ำเด็ดขาดนะครับ น้ำไหลแรงนะครับ สวยงามครับ นี่ไหลไปด้านนี้ โอ้โห น้ำเยอะเลยนะครับ สวยงามครับ ว้าว น้ำตกกองแก้วครับนี่เดี๋ยวให้ดูทางที่ผมเดินลงมาเมื่อกี้ นี่ มีรากไม้แล้วก็ เป็นดินนะครับนี่เดินลงมาจากข้างบนเมื่อกี้นี่ เจอดอกไม้ป่าด้วยนะครับ ผมเจอดอกลิ้นมังกรด้วยนะครับดอกสีแดงนี้นะครับ นี่อยู่ข้างน้ำตกกองแก้วนะครับ มีหลายต้นเลยนะครับอันนี้หนึ่งต้นแล้วก็ตรงนี้อีกนี่ นี่สวยงามเป็นกล้วยไม้ป่าหายากนะครับนี่ด้านล่างอีกนะครับ แต่นี้ ดอกโรยไปแล้วนะครับ อยู่ติดกับน้ำตกกองแก้วเลยนะครับ นี่ดอกนี้สวย ลิ้นมังกรสีแดงนี่ สวยงาม มาขาวก่อนยังไม่เจอดอกลิ้นมังกรนะครับ ช่วงนั้นฝนอาจจะยังน้อยมารอบนี้ เดือนกันยานะครับฝนตกเยอะ ดอกเลยบาน ด้านบนน่าจะมีอีกนะ ดอกลิ้นมังกรอีกนะครับโอ้โหมุมนี้สวยงามมากอยู่ ใต้กิ่งไม้อยู่ใน กิ่งไม้บนก้อนหิน นี่ น้ำตกกองแก้วนะครับด้านหลังก็จะเป็นสะพานนะครับ ตรงนี้ตรงปลายนิ้วผมเนี่ยเป็นสะพานแขวนทางเดินกลับนะครับ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศกันต่อครับ ผมจะลอง เดินข้ามสะพานแขวนแล้วก็เดินไปฝั่งนู้นนะครับเนี่ย ไปดูวิวว่ามันจะสวยแค่ไหน เดินขึ้นนะครับโอ้โหชันมาก ชึบ ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทางเดินลงไปต่อได้นะครับ ลงไปสักหน่อยแล้วกัน ชึบชึบว้า ลงไป ด้านล่างต่อ เจออะไรไหม นี่ เจอวิว นี่เจอมุมกว้างของน้ำตกนะครับ ระวังลื่นนะครับ นี่น้ำตก น้ำไหลแรงมากครับ โอ้ดอกลิ้นมังกรเยอะเลยครับตรงนู้นเดี๋ยวไปถ่ายให้ดู มองไปโอ้โหแดง สวยงาม นี่ตรงนี้โอ้ นี่ตรงนี้ก่อนนี่ ลิ้นมังกรสีแดง ตรงนี้ ครับ โอ้โห นี่ เป็นทิวเลยเนี่ย ด้านบนนู้นอีก สีแดงๆนะครับ ลิ้นมังกรนะครับ ผมก็เพิ่งรู้จักวันนี้แหละ เอาละครับเดี๋ยวเดินกลับแล้วครับ ข้ามสะพานแขวนแล้วก็อ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกว่า วิวแล้วก็บรรยากาศจะเป็นยังไงเนาะ โอ้ มาหลายครั้งแล้วไม่เจอฝนตกแบบนี้นะครับ มาครั้งนี้เจอฝนก็รู้สึกตื่นเต้นมันเป็นอะไรที่ แปลกใหม่นะครับ ทางเดินแฉะๆชื้นๆ แต่ผมชอบนะ มีอะไร ใหม่ๆ ให้ลุ้นว่าจะเจออะไร โอ้เละ ซุปนี่ถ้าเราเดินมาจาก ทางเดินสำรวจป่าด้านบนน่ะก็จะลงมาจากด้านนี้นะครับ อุ๊ย บรรยากาศดีมาก ฝนไม่ตกแล้วนะครับ หยุดแล้ว เดินเร็วหน่อยแล้วกันนะครับ เจออะไรแปลกๆไหมแถวนี้ ลุ้นกันครับ ผมพยายามมองหาเห็ดแชมเปญอยู่นะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า โอเค อันนี้รอย น่าจะรอยหมูป่ามาขุดดินหารากไม้ รากพืชกินนะครับ ว้าว ออกมาแล้วนี่สะพานแขวน เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานแขวนตรงนี้ นี่ อันนี้ก็ทางที่จะออกมาจากเส้นทางเดินสำรวจป่านะครับ ออกมาทางนี้ก็ได้นะ เราข้ามสะพานครับ นี่ คนเดียวเลยไม่มีใคร ข้ามสะพานครับ เมื่อกี้เมมกล้องเต็มนะครับ <laughs> เลยตัดไป นี่ น้ำตกกองแก้วที่เราลงไปมาเมื่อกี้ เดินเร็วหน่อยแล้วกันนะ ชึบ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  ว้าว ข้ามมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เลี้ยวไปทางซ้าย ไปอีกฝั่งหนึ่งของน้ำตก ซึ่งผมยังไม่เคยเดินลงมาทางนี้เลยสักครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มีโอกาสเดินลงมา โอเคทางแฉะหน่อยแต่ก็ ดีครับชอบ ชึบ ชึบชึบ โอ้เจอจิ้งเหลนด้วย ไปครับ ว้า เฮ้ย ขนลุกเลย มาแล้วครับนี่ อีกฝั่งหนึ่งของน้ำตกกองแก้ว ว้าแมลงเยอะ ตอมตา นี่ นู่นฝั่งตรงข้ามกล้องคือจุดที่ผมไปถ่ายวิวมาเมื่อกี้ ฝั่งนี้ ตรงที่เรายืนน้ำจะนิ่งหน่อยเนาะส่วนน้ำที่ไหลแรงก็จะถัดออกไปอีกประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับ นี่ ไหลไปด้านนี้ โอ้แมลงเยอะ ว้าว เอ้าตกใจ ผมเหยียบกิ่งไม้แล้ว <laughs> ต้นไม้มันขยับเลยตกใจว่าไอ้ตัวอะไรหรือเปล่า ที่ไหนได้เป็นเราเองนี่เอง เจอพืชต้นเล็กๆเยอะมากเลยนะครับ สวยงามมากเลยครับ เล็กมาก สวยมากเลย แต่กล้องมือถือผมถ่ายได้เพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยเยอะมากเลย กำลัง โตเลยนะครับ เพราะว่าเจอฝน นี่ก็น่าจะเป็นกล้วยไม้มั้งเนี่ย สวยงามครับ เนี่ยเล็กๆโอ้โห เล็กกว่านิ้วมือผมอีก เจอทากแล้วนะครับ น้ำตกกองแก้ว คิดว่าจะไม่เจอ เจอจนได้ครับ แต่ทำอะไรผมไม่ได้ครับ ใส่ถุงเท้ายาวขนาดนี้ ทางขึ้นจากน้ำตกกองแก้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะเป็นดินแล้วก็รากไม้ ต้องเดินดีๆระวังลื่นนะครับ ฟุบ ชึบ ก็จะมาโผล่ หลังที่ทำการอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ โอเครบกวนเวลาแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย